ชลรัศมีกับ วี ไอ พี
ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย True ห้าจี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน Powering the future Empowering the people ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ
แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นค่ะ อายุ เจ็ดสิบหก อ่ะ
อืม
คุณป้ายังดูแลตัวเองเดินเหินแล้วก็ทำทุกอย่างเองตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ดูแลตัวเองยังไงคะ
ไม่ปกติป้าจะลงมาสามโมงเช้าอ่ะสี่โมงเนี่ยเดี๋ยวก็เริ่มขายไม่ได้ออกจากตรงนี้ถึงสี่ทุ่ม
อืม เออ โอ้โห
ครึ่งห้าทุ่ม
ยืนตั้งแต่สิบโมงเช้า
อ่าไม่ได้ออกเลย
โอ้โห
เราเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาป้าตื่นขึ้นมานี่น้ำเต้าหู้แค่นั้นเองวันหนึ่งทานอาหารมื้อเดียว
เออ
คือตอนที่สี่ทุ่มเนี่ยสี่ห้าทุ่มเนี่ยปิดร้านนี่เขาเตรียมอาหารไว้ให้ปั๊บกินข้าวเสร็จก็ขึ้นไปอาบน้ำนอนเลย
เหรอ ทานแค่นี้เอง
แค่นี้
แล้วเวลาพักผ่อนอะไรต่างๆพอไหมคะ ออกกำลังกายได้ออกไหมคะ
พอ ก็ตื่นขึ้นมาอุ้ยเราก็อยู่ในห้องก็สบายเดี๋ยวนี้ลูกโตสบายสมัยก่อนนะลูกเล็กๆอ่ะนอนสามวันนอนสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
อืม เออ แต่ใครมาที่ร้านทุกวันก็ต้องเห็นคุณป้าแต่งหน้าสวย
เหรอ
ต้องทาปากแต่งหน้าสวยอยู่หน้าเตา
เออ มัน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 นิสัยเดิมอะตอนเป็นสาวๆเราชอบเราก็เชื่อไหมไม่ทาไม่ได้ฝรั่งมันมาให้ลิปสติก
เออ
สีแดงขายได้เลย ไม่ได้หยิบมาให้ดูไม่ได้ใช้เซ็งเลย
ต้องปากแดง อันนี้เป็นสัญลักษณ์ทุกวันถ้าเกิดปากไม่แดงไม่มีแรงผัด
สัญลักษณ์ ไม่รู้สินะคือเราเมื่อก่อนเราทาเราก็ทาทีนี้เขาคงเห็นว่าเราทาปากสีแดงซื้อลิปสติกซื้อทีสองแท่งสีเหมือนกันเลยเราบอกอุ้ยทำไมเขาไม่ซื้อสีเพี้ยนบ้างนะ
อืม เออ
ซื้อสีเหมือนกันเลยแล้วก็ ฝรั่งส่วนมากมาก็มาให้ลิปสติกอ่ะ
เออ โอ้
ให้จังเลยขยันให้ลิปสติก
นะ แต่ชุดเนี่ยหนูเห็นเป็นแบบ คือต้องเป็นยูนิฟอร์มเลย
อ่า
ต้องใส่แบบนี้
คือมันสบายนะคะ
เออ
ซักแล้วก็ไม่ต้องรีด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อย่างแว่นเนี่ยก็ต้องเป็นแว่นขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนคือเจ๊ไฝไปผ่าตา
อ๋อ
แล้วเห็นแฟนเนี่ย เขาใส่แว่นอันนี้ก็บอกขอยืมใส่หน่อยหมอบอกว่าต้องใส่แว่นผัดก๋วยเตี๋ยวต้องใส่แว่น
อื ม
เขาบอกฝุ่นเข้าไม่ได้ควันเข้าไม่ได้
เออ
ก็ขอยืมแว่นอันเนี้ยมาใส่โอเคโอเคโอเค
เข้าใจ มันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ไปเลย
โอเค
ว่าตอนนี้ก็จะเห็นคุณป้ากับแว่นต้องแบบนี้
อ่า เราไม่ต้องใส่แว่นแบบนี้ใช่ไหมอันนี้มันรัดกุมดี
เออ เออ
สบายมากเลย
ดูสิดูสิ คือฟังเรื่องราวของคุณป้านะ หนูประทับใจมากอ่ะ มันนึกไปถึงหลาย ๆ คนที่ชีวิตกว่าจะประสบความสำเร็จอ่ะ มันผ่านความยากลำบากมามาก ๆ ถ้าจะให้นิยามของผู้หญิงที่ชื่อสุพิญญาจันสุตะ คุณป้ามองตัวเองในวันนี้ยังไงคะ
มองก็ธรรมดา คือมัน
อืม
ทำงานแบบไม่ค่อยได้คิดอะไร ลืมอายุไปเลย พอมาคนมาถามอายุตายแล้ว ฉันอายุตั้งเจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ร้านเปิดเดี๋ยวหนูจะให้คุณป้าทำกับข้าวให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวหนูจะไปขอเกาะขอบ ไปดูสิขนาดถ่ายทอดให้พี่ฝ้ายนะบอกโหวันนี้ยังหาใครทำไข่เจียวปูไม่ได้แต่เดี๋ยวหนูจะแบบ ไปขอดูเผื่อจะมาเป็นลูกมือ
ค่ะ
และที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ร้าน ใครมาทานร้านเจ๊ไฝก็ต้องสั่ง นั่นก็คือไข่เจียวปูนั่นเองค่ะ ไข่เจียวปูของร้านเจ๊ไฝจะใช้เนื้อปูคัดเกรดชิ้นใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ โดยราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป ตามขนาดและปริมาณของเนื้อปู และวันนี้ทิปโชคดีมากๆค่ะ เพราะว่าไข่เจียวปูที่เจ๊ไฝจะทำให้ทานนั้น ไม่ใช่แค่จานละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่เป็นจานละ สามพัน บาท เนื้อปูจะอลังการ รสชาติจะอร่อยขนาดไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
โอ้ยคุณป้าขอบคุณค่ะ
ไข่เจียวค่ะ
นี่คือไข่เจียวปู สามพัน
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี